24 กุมภาพันธ์ 2568 วันจันทร์มื้อนี้เลยนะครับ แบบชัดเจนมากนะครับผม ก็เลย โอ้ย แบบในฝันนะครับ ในฝันนี่แบบออก 3 ตัวปุ๊บนี่สะดุ้งตื่น คิดว่าเจ้าของถืกเลขบางอย่างครับ เพราะว่าซื้อไว้นะครับ ขอสองตัวเน้นๆ ได้เปล่า
ได้
เอามาเลย
18
หนึ่ง
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผม มื้อนี้แอดมีแนวทางตำลาวมาฝากนะครับผม สำหรับก่อนนอนนะครับ นอนกลางวันนะครับผม ก่อนที่ว่าจะไปฮับน้องข้าวปั้นนะครับ ก็เลยย่างมาหาปู่นี่ล่ะ สาธุเด้อปู่ มื้อนี้วันจันทร์ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ ตำลาวดูบ่ถืกมาสองงวดสามงวดแล้วเด้ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดจั่งใดลูกหลานสิได้สร้างปู่ให้เสร็จให้แล้ว ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ ก็เลยเว้าไปหลายแนวหลายอย่างอยู่ละ ก็ย่างอ้อมอ้อมอ้อมปู่นะครับผม ก็เลยไปนอนนะครับ เริ่มแรกก็บ่คิดว่าสิหลับนะครับ รู้สึกว่าหลับไปแป๊บเดียว ภายในประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ สงสัยสิหลับลึกอยู่นะครับ หลับจนฝันนะครับผม ฝันว่าได้ข้ามไปฝั่งลาวนู่นนะครับผม ข้ามไปฝั่งลาวไปเบิ่งเพิ่นออกรางวัลนะครับผม ไปเบิ่งเพิ่นออกรางวัล นี่ล่ะเพิ่นประกาศเป็นวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 วันจันทร์มื้อนี้เลยนะครับ แบบชัดเจนมากนะครับผม ก็เลย โอ้ย แบบในฝันนะครับ ในฝันนี่แบบออก 3 ตัวปุ๊บนี่สะดุ้งตื่น คิดว่าเจ้าของถืกเลขบางอย่างครับ เพราะว่าซื้อไว้นะครับผม มื้อเช้านี่มักนะครับ ในใจนะ มักไอ้ 715 นะครับ ในใจนี่มัก 715 นะครับ บาดที่นี่ก็เลยไปนอนนะครับ ไปนอนแล้วเลยฝันนะ ฝันว่าข้ามโขงนะครับ ข้ามไปฝั่งโขงฝั่งลาวนะครับ ไปอยู่ในหอประชุมหอเพิ่นออกรางวัลกันนั่นล่ะ เพิ่นก็ใส่ลูกบอล ใส่นั่นใส่นี่ใส่หยังเหมือนประเทศไทยเลยนะครับผม เหมือนที่เพิ่นถ่ายทอดสดออกประเทศไทยนั่นล่ะ <coughs> นะครับ บัดที่นี่ก็เลยถึงช่วงเพิ่นออก เพิ่นก็ประกาศอิหยังงวดประจำวันที่อิหยังวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ประจำวันจันทร์วันอิหยังนี่ละ เพิ่นก็เว้าไปแบบชัดเจนเลยนะครับผม ก็เลยได้ยินนะครับ เลขรางวัลที่ 1 ของเพิ่นนะ ปกติมันออกหกโตนี่ล่ะ แต่ได้ยินแค่สามโตท้ายนะครับ เหมือนสามตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ ประกาศออกมาก็คือ ประกาศคือหวยออกนี่แหละนะครับแต่แอดได้ยินน่ะก็คือ154นะครับผม เลข3ตัวออก154เพิ่นประกาศออก154ปุ๊บนะครับสะดุ้งเลยแอดนะตื่นแบบในความฝันนะแบบ เจ้าของซื้อไว้3ตัวนะมันถูกบ่นะ สะเดิดขึ้นมานะครับในความฝันนะ สะเดิดขึ้น แล้วก็ไปเบิ่งบิลเลขเจ้าของนะครับไปเบิ่งบิลเจ้าของจักถืกบ่ถืกนะครับผม เมื่อเวลาไปฮับน้องข้าวปั้นพอดีนะครับ ก็เลยไปฮับน้องข้าวปั้นนะครับผมแต่น้องข้าวปั้นก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวลุ้นนำกันว่าน้องข้าวปั้นสิได้คือแอดบ่นะครับแอดน้องข้าวปั้นบ่ทันได้รู้ว่า แอดได้154เพราะว่าน้องข้าวปั้นเฮ็ดการบ้าน นะครับเพิ่นเฮ็ดการบ้านเพิ่นได้มาหลายๆนะครับน้องข้าวปั้นเพิ่นเฮ็ดการบ้านแอดมานั่งอยู่กับปู่นะครับมาบอกปู่ ที่ลูกหลานฝันน่ะ ก่อนฝันก็ย่างมาย่างอ้อมอยู่เนี่ยย่างอ้อมโอ้ยเฮ็ดจังได๋สิแล้วเฮ็ดจังได๋สิซัว เหลือเงินอยู่ตั้ง475,000 บาท อ่ะเหลือ470,000ถ้วน เงิน470,000ถ้วนนี่โอ้โหคันบ่ถือ3โตจัก5-6งวดนี่ยากอยู่เด้ นะครับเพราะว่าแอดซื้อไว้ก็ อย่างเต็มที่ก็ มันก็ เต็มเพิ่นหั่นล่ะเต็มเท่าเจ้าหั่นล่ะนะครับก็ซื้อไว้ประมาณ50 บาท นะครับ3ตัวนะได้แค่50 บาท นั่นล่ะนะครับผมไปดูน้องข้าวปั้นนะครับผมแต่2ตัวนี้ได้หลายอยู่2ตัวนี้ได้อยู่ประมาณ200-300อยู่นะครับผมควายถือทั้งบนทั้งล่างละมื้อนี้นะครับได้แล้วก็สิเก็บไว้นะครับเก็บไว้สร้างปู่เนี่ย เก็บไว้สร้างปู่นะครับก็สิใส่น้ำอยู่ดอกใส่น้ำจากหมื่นอยู่คันถือ3ตัวสิไว้ใส่จากหมื่นที่เหลือก็ไว้สร้างปู่ยานบ่แล้วนะครับยานบ่เสร็จถ้ำก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่เนาะ ถ้ำก็บ่ทันได้แล้วปู่ก็บ่ทันได้เสร็จ อีหยังก็ไอ้ตรงข้างนี่เพิ่นก็บ่ทันได้มี ไอ้แขวเพิ่นก็บ่ทันได้มีหน่วยตาก็บ่ทันได้ได้นะครับมื้อนี้ก็เลยให้ลูกหลานถือให้เด้อปู่ไอ้3ตัวตรงๆเลย154ที่ลูกหลานฝันว่ามันออกไก่มันออกเด้อ ลูกหลานที่เฮ็ดให้สร้างให้ไปหาน้องข้าวปั้นนะครับผมไปลงไป นะครับ ลงมาแล้ว คันแล้วนี่งามครับกิดีนะครับ พญานาค องค์สีทองนะครับเอ้ามาแล้วเหรอ เป็นไงบ้างการบ้านอ่ะ
ยังไม่เสร็จเลย
การบ้านเยอะไหม ได้เยอะยัง
เยอะมาก
อุ้ยทำไมมันเปียกล่ะ
น้ำมันเหี่ยใส่
เอาน้ำไว้ไกลๆน้ำมันเหี่ยใส่ ไหน เอาสวัสดีครับสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับเอาวันนี้
หนึ่ง หนึ่งสอง
ว่าจะบอกตัวไหนท่านผู้ชมเนี่ย
สาม สี่ หนึ่ง
ฮะ
1 2 3 4 5ไม่รู้
หาหน้า
5
โอ้แค่นี้ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะใครว่าไม่เยอะจิ๊บจิ๊บอะไร
จิ๊บจิ๊บ ข้าวปั้นทำแป๊บเดียวก็เสร็จข้าวปั้นทำการบ้านเก่ง
ไม่เชื่อเก่ง
บ่เชื่อก็ลองเบิ้งลองเฮ็ดเบิ้งพอสิทาเบิ้งเพราะว่าข้าวปั้นน่ะข้าวปั้นทำแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
มอ ปั้นติดเล่นนะไม่เหมือนพ่อนะ
โอ้ยไม่ติดเล่นหรอก ก็อย่าติดเล่นตัว <laughs> วันนี้ว่า
พ่อ หนาปั้นเป็นอย่างมันคือบุบนะ
หน้าบุ๊บยังไง
เนี่ยกล่องมันตรงนี้มันคือบุบนะ
หน้าตรง
ตัวสะพอนะ ตัวสะพอคือบุบ
อ๋อ ไอ เคสอะไรฟิล์มมันขาด
ลืมขาย
ฟิล์มมันขาด
ทำไมไม่
<laughs> นาย ว่าจะบอกท่านผู้ชมเนี่ยขอ2ตัวเน้นๆได้เปล่า
ได้
เอามาเลย
1 8
18 ตัวเดียวเน้นๆหรือเปล่า
แมง แมง
ออกตอนไหน
เที่ยง
เที่ยง
อะไรยัง
ไก่แล้ว
ตอนเย็นกับ 2 ทุ่มครึ่ง
ตอนเย็นกับ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งนี่ตำลาวนะครับผม อุ้ย
กระดาษขาด
ของแอดได้3ตัวเอา8ข้างนอกของปันใช้หนานี่8118บ่ลูก
แม่
อ๋อ18เล่นบ่
18
โอเค 18
พ่อ จะมุดขาดนะ
รอให้มันแห้งก่อนทำหน้าใหม่ก่อน มันเปียกไม่เยอะนี่ทำหน้าที่มันไม่เปียกก่อน
ตรงนี้เปียก
ตัว เดี๋ยวมันก็แห้ง
กินนมได้ปะ
18นะครับผมสลับของน้องข้าวปั้นนะครับตอนเย็นแล้วก็ตอน สองทุ่มครึ่งนะครับเย็นแล้วก็ สองทุ่มครึ่งใช่ไหม18ตัวเดียวโคโล <laughs> โคโลเลยนะครับ18ตัวเดียวนะครับ FC ท่านไหนที่ชอบก็พิจารณาดูได้นะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม สลับแนวทางตำลาวก็จะมี18ของน้องข้าวปั้นแล้วก็154ของแอดก้า นะครับผม FC ท่านไหนที่ชอบก็พิจารณาดูได้เพราะว่าแอดก้าจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าฝันเองซื้อเองถือบ่ถือก็สิซื้อเพราะว่าชอบนะครับผม ชอบเผื่อได้โชคนะครับเผื่อได้โชคกับปู เพื่อปูเพิ่นให้เพื่อปูเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างตัวนะครับรับรองว่าเพิ่นบ่อยากเฮ็ด ไว้ครึ่งเดียวแบบนี้แน่นอนนะครับเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็เสร็จนะครับถ้าเราวางเงินรอบนี้ 470,000 บาทนะครับก็จะเสร็จสมบูรณ์ 100% เลยนะครับผมจะสวยมาก ถ้ำจะยกขึ้นอีกนะครับถ้ำจะยกขึ้นอีกประมาณ7 เมตรนะครับผมแล้วก็ลำตัวก็จะพันรอบถ้ำ สวยมากนะครับแล้วก็ปูดำองค์ปูดำแล้วก็องค์ปู ผู้ชงนะครับแอดก็จะไว้ในถ้ำนะครับปู่พุทธชงแล้วก็ปู่ ศรีสุโธก็จะไว้ในถ้ำนะครับ องค์ปู่ดำ ปู่ดำนี่ก็จะไว้อยู่ด้านหน้านะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ เอาไว้ทางนี้นะครับผม เพิ่นจะอยู่คู่กันกับปู่ใหญ่ แต่เพิ่นจะอยู่ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ถ้าถืกอีก ถืกอีก ถืกรางวัลที่ 1 ไปอีก ก็สิเฮ็ดหญ้าให้เลยนะครับ จะทำให้ทุกปู่เลย ถ้าได้รางวัลที่ 1 นะครับ จะทำหญ้าให้นะครับผม เอาไปครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ